สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards นะครับ และในวันนี้จะมาสอน AFK เป็น dungeon ของ Solo Leveling นะครับ หรือว่า dungeon ของเจ้าซงจินวูนั่นเอง อ่านี่จะเป็น stage ที่หลายๆคนขอมานะเอ้ยพี่ครับด่านนี้ AFK ยังไง จริงๆ วิธีการ AFK มันง่ายๆนะครับ ยัด Monarch ไปเยอะแล้วก็รับเอาตัวต้นเกมเล่นง่ายๆไปสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวละครที่แนะนำก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเรมูตัวนี้เลย ถ้าใครมีตัวจาก patch Battle Pass patch ที่แล้วก็เอามาเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้เก่งมากนะ ส่วนถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นตัวอื่นก็ได้อย่างตัวใน summer ตัวนี้ก็คือเจ้า Sun God ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะช่วยต้นเกมได้เล่นให้เล่นง่ายมากขึ้นบอกว่ามันตี Full แล้วก็ Circle E ได้ด้วยนั่นเอง ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยถ้าเอาเล่นชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ คือต้องใช้ Monarch นะครับอ่ะถ้าใครมีป่าก็พกป่าไปได้เลย ถ้าใครมีคากุยะก็พกไปได้เหมือนกันแต่ส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำคากุยะเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเราอัพมันไม่โดนนะครับเออมันจะบินไปบินไปบินตีไปบินตีมาทำให้เราอัพมันไม่ได้นะครับแล้วเวลามันกลางอาณาเขตเนี่ยบางทีเรา replay ไม่ได้ด้วยนั่นเองนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตัว support จะแนะนำเป็นตัว slow นะครับอย่างตัว Battle Pass เวลยี่สิบห้าก็ได้หรือว่าจะเป็นตัว Weather ก็ได้แต่อันนี้แล้วแต่เราเลยนะอาจจะเป็นพกเป็นตัว slow บอสไปด้วยก็ดีนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาจัดทีมก่อนนะครับสำหรับ Monarch เนี่ยถามว่า must have ไหมต้องมีจริงๆนะครับถ้าใครไม่มี Monarch แนะนำว่าให้ไปใช้เป็นซึคุนะที่มันมี finger หรือว่าเป็นเจ้านิ้วตัวนี้นะครับนิ้วของมันเองเนี่ยเจ้านิ้ว King of Curse ตัวนี้อ่ะซึคุนะ finger ตัวนี้ถึงจะสามารถโซโล่ได้แบบไม่มี Monarch นั่นเองแต่อันนี้เรายังไม่ได้นะครับเราจริงๆเราควรได้แล้วแต่ว่ามือลั่นนะครับไปแลกผิดอันนะตอนแรกคิดว่าเป็นอีเวนต์เจ้าโกโจแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แบนเลยคือเจ้านี่เลยนะครับ The Structure Slugger ตัวนี้หรือว่าเจ้ากัตนะครับแม่เกือบลืมชื่อเฉยเลยขออภัยด้วยนะนี่ตัวนี้นี่แบนเลยนะเพราะว่ามันจะมี passive หนึ่งที่ summon เป็นมอนเอ่อตาม damage มันเนี่ยอันนี้มัน summon มาทุกทางเลยมันทำให้เราแพ้นั่นเองตัวละครที่แนะนำให้เอาไปเล่นก็จะเป็นตัวที่มัน buff ในด่านนะครับอ่ะอย่างจินโมริที่เป็น Monarch หรือว่าจะเป็นเจ้าอิจิโกะที่อาจจะไม่ใช่ Monarch ก็ได้นะครับนี่ตัวพวกนี้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้เราเอาเป็นป่าไปแล้วกันนะครับนี่เป็นไงฉีกเลยนะครับก็ทุกคนน่าจะสุ่มป่า Monarch กันอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่าแล้วก็เจ้าทรงเนี่ยส่วนตัวคิดว่ารอ patch หน้าก่อนแล้วค่อยทำก็ได้เพราะว่าเผื่อเขาจะปรับให้ wave มันเร็วขึ้นนะอันนี้เรามาสอนเซต AFK ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอัปเดตน่าจะมาช่วงกลางเดือนนี้วันที่สิบเก้าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเกมยังไม่ประกาศอะไรเลยอ่ะอาทิตย์นี้อาจจะมีข่าวดีก็ได้แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะวันที่สิบเก้าแหละอ่ะเรามาดูตัวที่เหลือกันดีกว่านะครับอ่ะที่เหลือก็จะเป็น Sun God ก็ได้นะครับอันนี้น่าจะหาง่ายกว่านะเราเน้นตัวหาง่ายๆไปแล้วกันนะครับจะได้เล่นง่ายๆเป็นตัว summer ทั้งหมดแล้วกันนะชึบอ่ะแบบนี้เลยแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยให้เราเลือกได้เลยนะครับจะหาเป็นตัว ซี ซี หรือตัว damage จริงๆ damage แค่นี้เราก็เหลือๆแล้วนะเพราะว่ามันเราจริงๆเราก็อัพแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับในที่ทำ damage แหละโอเคเราเป็นเซตทีมนี้ไปแล้วกันนะครับแหมไม่รู้เมื่อกี้ไม่รู้จะจัดอะไรดีคิดอยู่นานเลยนะครับก็เป็น support สองตัวไว้ต้นเกมเล่นง่ายๆนะครับเพราะว่าป่าต้นเกมจะยากนิดนึง ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีป่า Monarch เนี่ย damage อาจจะไม่พอในช่วง late game แต่ damage ต้นเกมไหวแน่นอนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ป่ารับต้นเกมนะเราจะใช้ป่ารับหลังจากที่เราฟาร์มเงินพอจะวางป่าได้แล้วเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่ารอเงินเด้งแล้วค่อยวางป่าพูดแล้วว่ามันก็ต้องรอเงินเด้งแล้ววางป่าหรือเปล่าอ่ะใช้มันไปนะครับการเซต AFK ของเรานะครับให้เราหันมุมกล้องมาต่ำสุดแล้วก็ให้ขอบของโหมดสตาร์ทเนี่ยอยู่ประมาณเส้นถนนตรงนี้นะครับแล้วก็พยายามหันด้านขวามือเนี่ยให้เป็นทางหลักของเรานะครับนี่ทางหลักของมอนนะไม่ใช่ทางหลักของเรานี่เป็น main swarm ตรงนี้แล้วก็การ์ดเนี่ยให้เรา reset จนกว่าจะเจอเป็น lifeline นะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับไอ้ no trade no problem เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราแพ้นี่นี่ lifeline ตัวนี้เลยแล้วถ้าเรายิ่งรีไว้ตรงกลางก็ยิ่งดีอ่าการ์ดที่มันจะทำให้เราแพ้คือสองการ์ดก็คือจะเป็น King Modern Modern อะไรสักอย่างเนี่ยที่มันเป็นมันจะทำให้ตัวละครเราเป็น Monarch ทุกตัวแล้วก็จะเป็นการ์ดที่เป็น no trade no problem ตัวนั้นจะทำให้เราแพ้นั่นเองอ่ะนี่นะครับอย่างนี้เราก็เซต AFK ได้เลยนะให้เรากดอัดปุ๊บแล้วก็กดเลือกการ์ดตรงกลางแบบนี้นะครับอ่ะรอสักสองวิก็ได้แล้วก็มากดเริ่มเสร็จแล้วก็รีบวางเจ้า speed ตัวนี้ให้เร็วที่สุดนะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็ตัวที่เราจะใช้รับต้นเกมก็คือเจ้าเวเทอร์นะครับ Newsman นะนี่ตัวที่สามนะครับเออนี่เพราะว่าตัวนี้ damage ต้นเกมไหวอยู่นะก็คือต้นเกมจริงๆนะครับต้นเกมวางแค่ให้มัน ซี ซี ช่วย slow มันก็พอเนาะไม่ต้องไปถึงแบบเอออัพขั้นมันให้มันทำ damage นะครับไม่จำเป็นนะส่วนใครที่มีเวเทอร์ Monarch เล่นได้ไหมพอเล่นได้อยู่นะครับเออพอจะเล่นได้อยู่แต่ไม่ค่อยคุ้มนะเออ <laughs> damage มันเคลียร์มอนดีแต่ว่ามัน burst บอสไม่ตายนะครับเพราะมันต้องใช้เวลาที่จะทำให้บอสเนี่ยยืนแช่อยู่กับ damage ไอตัว damage ของมันมากที่สุดเนาะถึงจะไหวอ่ะพอเงินเด้งแบบนี้ให้เราอัพตัว speed เนี่ยตันเออเกือบไอแบบให้ให้ได้มากที่สุดไปเลยนะครับแล้วอ่าให้เราดูมอนขวาล่างนี้เห็นไหมมันจะมีมอนวิ่งมาตรงนี้ให้เราวางเป็นเวเทอร์ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับปึ๊บแบบนี้มันก็จะเคลียร์มอนได้เร็วอีกหนึ่งตัวมาวางไว้มุมนี้เลยนะครับนี่อ่าทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่นะเออไม่ทำไม่เห็นกันนะโอเคนะครับช่วงต้นเกมนี้จะดูไม่ค่อยมีอะไรมากมันจะไปตึงช่วงมอนประมาณสัก wave ห้า wave หก wave เจ็ดเออมันก็ต้นเกมอยู่ดีนะแล้วก็การฟาร์มเงินนะครับเราจะไม่เน้นฟาร์มตันเร็วนะครับเราจะเน้นวางป่าให้ได้เร็วที่สุดจะได้เล่นง่ายๆนะครับเออเงินเด้งก็วาง speed เพิ่มสองสองตัวนะครับเสร็จแล้วไอ้การ์ดตรงนี้จะแนะนำให้เลือกเป็นตรงกลางต่อให้การ์ดตรงกลางจะเป็นยังไงก็ตามแต่แต่ถ้าเซต AFK แล้วแพ้ก็เปลี่ยนได้ได้แนะนำว่าให้เซตใหม่นะครับ speed หนึ่งตัววางตรงนี้นะครับนี่วางตรงช่องนี้นะปึ๊บหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัววางตรงนี้อ่าถนนตรงนี้นะครับอันนี้เราวางเผื่อไว้บางทีมันสุ่มมอนมาอันนี้เรายังไม่เคยไปเจอมอนที่แบบวิ่งมาด้านซ้ายมือรอบแรกนะส่วนมากจะมาสองเส้นบนกับล่างสองเส้นนี้นะครับ อ่ะแล้วก็เส้นล่างซ้ายนี่เห็นไหมมาอีกหนึ่งตัวแล้วนี่เราถึงวาง Weather ไว้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้เราฟาร์มเงินนะครับ จังหวะที่เงินมันเด้งตรงนี้นะอ่านับถอยหลังเนี่ยให้เราฟาร์มเงินไปเรื่อยเลยนะ เพราะเราจะเน้นอ่าเดี๋ยว wave หน้าเราน่าจะวางป่าได้แล้วนะครับนี่เน้นอัพตรงนี้ไปนะ แล้วก็เผื่อใครเอ้ยพี่ครับทำไม speed พี่ราคาอัพถูกจังใช้เป็นซีรีส์ Fairy ได้เลยนะครับ ตรงนี้อ่ามันจะช่วยลดราคานะ ใครดวงดีมากพอมันจะตันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เราจะได้แค่ หกจุดเก้า เท่านั้นนะครับ เพราะอันอื่นติด Corruption สี่ ไป ส่วนเรื่อง Familiar เห็นอะไร Familiar อ่ะ Familiar หลายๆคนถามเยอะนะครับเออแหมเห็นมีคนบ่นว่าเราอ่านอ่านออกเสียงผิดขออภัยด้วยเนาะ อ่ะเห็นมีคนถามเยอะนะครับ ถ้าใครสนใจให้ทำแบบคลิปแบบละเอียดสำหรับ Familiar เนี่ยก็แนะนำว่าไม่แนะนำอะไรวะให้ถ้าอยากให้ทำคลิปแนะนำคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปทำให้นะ อ่ะวางป่าได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับ closest ไว้นะครับ แบบนี้ ส่วนใครมี Monarch เป็นจินโมริหรือว่าเป็น Monarch อิจิโกะเอามาเล่นแทนป่าได้เลย เพราะว่า damage มันเท่าๆกัน แต่ว่าช่วง late game เนี่ยป่าจะเล่นง่ายกว่า เพราะเรามี skill กดที่มัน burn ตัวเองนะครับไอ้ skill กด ultimate นั่นแหละที่มันแปลงร่างนะครับ จะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นเนาะ แล้วก็ปรับเจ้า Sun God เป็น closest ไว้นะครับ ปรับป่าเนี่ยตีบอสหรือว่าปรับ closest ไว้ได้เหมือนกัน เพราะว่า damage ป่าต้นเกมเหลือๆอยู่แล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้เลย หลังจากนี้ก็วาง Sun God ให้ครบสามทางแบบนี้นะครับ นี่มุมตรงนี้หนึ่งตัว วางมุมตรงนี้หนึ่งตัวแบบนี้ปรับ closest ไว้นะครับ การ์ดเราจะเลือกตรงกลาง only เลย เสร็จแล้วก็หันมาอัพตัวเงินตรงนี้ก่อนให้ตัน อัพ speed ให้ตันก่อนอย่างละตัวนะครับ อ่ะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็มาวาง Sun God ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่เราจะเน้นกันล่างนะ ไอ้ด้านข้างตรงนี้อ่ามันจะมี Sun God ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะ ชึบแล้วก็ Sun God ความสามารถพิเศษคือจะ buff damage ธาตุไฟได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในระยะนะ แล้วก็ป่าเนี่ยเป็นธาตุไฟด้วยนี่ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ wave หน้าก็ฟาร์มเงินเสร็จแล้วก็มาอัพ Sun God ซ้ายมือตัวนี้ให้ถึงขั้นสามนะครับไม่งั้น damage ไม่พอนะเอาก่อนนะครับ ชึบชึบนี่อัพไปก่อนนะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับ closest ไว้นะ อย่าอย่าลืมนะครับ อันนี้ปรับ closest ไว้ทุกตัวเลย อันนี้เราจะเล่น AFK นะ เราไม่สามารถมาแก้หน้างานได้นะครับ ในช่วงที่เราเล่นอยู่นะ เราจะต้องเล่นเหมือนบอทนะครับเออที่เราตั้งเซต AFK ไว้นั่นแหละ อ่าแล้วก็ลืมเลยนะครับ เราพกตัว Battle Pass Level ยี่สิบห้า มาให้เราวางให้มันคุ้มๆแบบนี้นะครับ มันจะช่วย stun มอนได้นะ ก่อนที่มันจะวิ่งเข้าบ้านเรานะครับปึ๊บแบบนี้ อ่ะสี่มุมเมืองนะครับ อ่า นี่เลย โอ้ อันนี้เราสูงขึ้นไปไม่เป็นไร อ่า เราสามารถวางหยิบมาตรงนี้ได้นะครับ อีกนิดนึง อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ให้มันช่วย stun slow มอนนะ นี่เราสังเกตได้ว่าต้นเกมเราจะเล่นง่ายมากขึ้นถ้าเราเอา support มาสองตัวนี่เองแล้วก็อย่าลืมนะครับอัพ Sun God ได้ถึงขั้นสามทั้งหมดสามตัวเลยนะครับปึ๊บปึ๊บเราค่อยไปฟาร์มเงินต่อเนาะ อันนี้เอาชัวร์นะครับ เอาการันตีว่าเราจะชนะนะ จริงๆเราลองเซตอื่นแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะไว้บ้างแล้วแต่บางทีมันมันแพ้มันไม่ถูกใจนะครับ มันฆ่าเรนบอสเร็วไม่ทันก็เลยเอ้บอสไม่ทันก็เคยก็เลยน่ามันเซตนี้น่าจะดีกว่านะครับ เออดูเล่นง่ายที่สุดแล้ว ส่วนใครไม่มีตัวพวกนี้ไปหาก่อนนะครับเออสำหรับส่วนตัวคิดว่าถ้าไม่มีสี่ตัวนี้ก่อนในช่วงต้นเกมก็อย่าเพิ่งทำซองเลยนะครับ เพราะซองอาจจะไม่เหมาะกับเรานะ อ่าแล้วก็การ์ดตรงกลางเห็นไหมเนี่ยมันจะมีสุ่มเป็นดอทบ้างมอนวิ่งเร็วบ้างเนี่ยอันนี้อยู่ที่ดวงเลย แต่ถ้าเราเอาแบบสนุกสนุกจริงๆก็เลือกกลางขวากลางขวาสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ก็ได้นะครับ เออถ้าดวงซวยจริงๆก็คือแพ้อยู่ดีนะครับไม่ต้องห่วงนะ <laughs> ว่ามันจะชนะให้เรานะครับนี่อ่ะอัพถึงสามขั้นแบบนี้ อ่าสามขั้นทั้งสองตัวแบบนี้ก็ได้แล้วก็เหลือขั้นนี้ไว้ตัวหนึ่งให้เรามาวางฟาร์มเงินได้เลยนะครับปึ๊บ อ่ะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็พอเราฟาร์มเงินได้ถึงประมาณขั้น เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้ที่เป็นขั้นสี่ของเจ้าทากาโรดะเนี่ยให้เรากลับมาอัพเจ้าตัวซันก็อตเนี่ยให้ถึงขั้นเจ็ด หนึ่งตัวนะครับแนะนำว่าให้เป็นตัวโซนข้างล่างตัวนี้นะไม่ก็โซนซ้ายมือตัวนี้ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นโซนซ้ายมือตัวนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันมี เอ่อมอนมาเยอะด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับนะมันมีสองทางสามทางมารวมกันเนี่ยตรงนี้จะดูรับยากมากกว่านะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะมีสองตัวนี้ช่วยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงอะไรด้านบนนี้ก็จะมีป่าช่วยตีนะครับ ป่าด้วยช่วยตีได้ทั้ง สามสี่ ทางเลยนะอันนี้อยู่ที่ดวงเลยว่า ป่าเราจะตีช้าเกินไปหรือเปล่านะครับ stat ปั้นให้ดีนะพยายามทำให้ตัวละครที่เราพกมาด้วยในเก่งมากที่สุดนะครับ Familiar ป่าก็จะแนะนำให้เป็นไม่เป็นตัวของเจ้าตัวเบิร์ฟก็เป็นตัวเพิ่ม dot ก็ได้หรือจะเป็นเพิ่มอัตราคิ ที่เป็นแมวแมวเทอร์โบก็ได้นะครับถ้าใครแบบกลับมาเล่นแล้วมีนะ แนะนำให้หาป่าก่อนจะได้เล่นง่ายๆนะครับ เคยลองป่าไม่โมนาดแล้วก็พอจะเล่นได้นะแต่ว่า late game ไม่แน่ใจว่าจะฆ่าบอสตายหรือเปล่านะครับอืม เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าอย่างน้อยให้เป็นเฉดรุ้งก็ดีนะครับเออมันจะพอเล่นได้อยู่นะ ส่วนถ้าใครมีโมนาดตัวอื่นใช้แทนได้เลยนะครับ อ่าโอเคก็นี่เห็นไหมพอถึงขั้นนี้ปุ๊บพอ wave สิบสองเราจะอัพขั้นนี้ได้พอดีนะครับพอดีไหมอ่าพอดีปุ๊บนี่เลย อ่าเจ้าซันก็อตเราก็จะตีเป็น Full ไอ วี แล้วเรียบร้อยนะครับแค่นี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราไปกลับไปฟาร์มเงินให้ตันนะแค่นี้เราจะเคลียร์มอนช่วงต้นเกมได้ไหวแล้วนะครับ พอเราฟาร์มเงินตันเสร็จเนี่ยให้เรามาอัพซันก็อตอีกหนึ่งตัวให้เป็นขั้นเจ็ดอีกหนึ่งตัวนะครับจะเป็นตัวข้างล่างนี้ก็ได้หรือจะเป็นตัวด้านขวานี้ก็ได้แต่ส่วนตัวมองว่าซ้ายกับล่างเนี่ยให้เน้นสำคัญที่สุดครับเพราะว่าด้านขวานี่มีป่าช่วยแบกอยู่แล้วนะ อ่ะก็คงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเร่งความเร็วไปเลยแล้วกันอันนี้เราได้เป็นบอสอ่าเป็น challenge เป็นการ์ดแชมเปี้ยนด้วยนะที่มันจะสุ่มบอสเป็นมดออกมานะครับไอ้เจ้าแอนกรีนตัวนี้นะ เลือดเยอะกว่ามันปกติเยอะมากนะครับ อ่านี่ โอเคครับใครอยากมาป่าก็อัพได้เหมือนกันแต่ส่วนตัวคิดว่ามาอัพเป็นเจ้าตัวซันก็ตัวนี้ก่อนจะดีกว่านะครับช่วยเคลียร์มอนเคลียร์บอสเนาะ แล้วก็ถ้าบอสขึ้นมาแบบนี้แล้วเราสามารถปรับป่าเนี่ยให้ตีบอสได้เลยนั่นเองอ่ะเพื่อเอาชัวร์นะจะได้ตีบอสตายชัวร์ๆนะครับ อ่ะแล้วก็มาเน้นอัพซันก็อตนะให้มันถึงขั้นเจ็ดเร็วๆนะครับ แบบนี้เลย อ่ะแค่นี้เสร็จแล้วนะครับก็อัพวนไปเรื่อยๆแล้วก็เราอาจจะอัพเป็นตัว support สักหนึ่งตัวช่วย slow บอส slow มอนอะไรพวกนี้นะครับให้มันอัพตันหนึ่งตัวเนาะตังค์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันไม่ได้ใช้ตังค์เยอะอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ได้ใช้ตังค์เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับเออ แม่นึกคำในหัวแต่พูดออกมาไม่ได้นั่นอึดอัดจริงขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับอ่าอัพขั้นเจ็ดนี้เดี๋ยวเราจะเร่งความเร็วไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ไม่เร็วไม่นานมากนะครับพอเราอัพขั้นได้เป็นเจ้าซันก็อตขั้นเจ็ดตัวนี้แล้วก็ไปอัพป่าได้เลยนั่นเองนะ
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh. Fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up. Play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest to go-getters. I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest to go-getters.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta To myself a promise, I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
ถึง wave สามสิบ กันแล้วโคตรนานนะครับ อันนี้อย่างที่บอกนะว่ามันจะสุ่มในการชนะนะครับ ถ้าเราโชคดีมากพอก็ตกชั่วโมงนึงเนี่ยเราจะจบอยู่ประมาณได้สักสองรอบนะครับ มันจะมีเศษประมาณสิบนาทีนะอ่าประมาณชั่วโมงเศษๆถึงจะได้สามรอบ แล้วหนึ่งในสามเนี่ยเราน่าจะชนะสักรอบนะ ถ้าใครดวงไม่ซวยมากนะครับ ก็ตกชั่วโมงละรอบที่เราจะชนะนะวงเล็บไว้ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ป่าโมนาเนี่ยเดี๋ยวจะไปลองให้นะครับ ถ้ามันชนะจะแนบไว้แปะเป็นรูปมาให้อ่ะแต่ถ้ามันชนะนะจะแปะเป็นรูปขึ้นมาให้ไหมก็อาจจะเอาคลิปนั้นมาแทรกคลิปนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่โมนาดแล้วยังชนะอยู่ก็ส่วนตัวคิดว่าก็น่าจะพอถูๆไถๆได้นะ แต่ว่าโมนาดป่าเนี่ยการันตีชนะสุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า burn unit อ่ะเวลาเรามี skill กดตัวนี้นะครับนี่อาจจะเรากด skill นี้ไปนะครับนี่เห็นไหมอ่ามันจะ buff damage ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอมี stack stun สิบสองเปอร์เซ็นต์ อีก แล้วก็เหมือนจะมีการ burn unit ทั้งระยะด้วยหรือเปล่านะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะเออนี่เห็นไหมตรงนี้เลยนะครับไอ้ High Noon ตัวนี้ แค่นี้เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เวลาตัวเนี้ยมันจะคลาดเคลื่อนนะ ให้เรารอประมาณสัก สามสิบ วิอ่ะเราก็นับหนึ่งถึงสามสิบ ไปเลย หรือว่าอาจจะรอเอาชัวร์ก็หนึ่งนาที หรือว่าใครรีบมากก็กด replay ได้เลย ถ้าใครมั่นใจว่าเอ้ยเราจะชนะแน่นอนแค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ AFK ดันมดที่ส่วนตัวลองใช้งานมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าไม่ใช่ป๋าก็จะใช้เป็นพวกอิจิโกะเพราะว่าอิจิโกะจะมี buff ในด่านด้วยนะครับ แล้วก็อิจิโกะนั้นก็จะช่วยเคลียร์มอนได้ดีเหมือนกันนะ เรามาวางที่เดียวกับป๋าเลยตรงนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของอิจิโกะคือบางทีเราได้การ debuff นะครับอ่ะไม่ใช่ค่อยข้อเสียของอิจิโกะหรอก ข้อเสียของป๋าด้วยนะครับ ถ้าเราเน้นเป็น damage ตีของป๋าเนี่ย มันจะทำให้เรามีโอกาสแพ้เพราะว่ามันมีเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นการ์ดดอตัวนี้นะ แล้วก็เป็นการ์ดวิ่งเร็วตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะว่าแนะนำว่าให้เอาเป็นตัว ซี ซี ใส่บอสใส่มอนมาสักตัวหนึ่งนะครับไอ้สักสองตัวสิพูดผิดนะครับ ก็เป็น slow สักตัวหนึ่งเป็น weather อีกตัวหนึ่งเป็น stun ตัวอื่นก็ได้ถ้าใครมีนะ ส่วนใครมีรูขาดเอามาซับเป็น damage ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีเป็นเรมูเอามาแทนซันกอตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวละครแทนได้เยอะลองมาเล่นกันดูก่อนเนาะก่อนที่จะพิมพ์ถามนะครับ แนะนำให้ลองไปเล่นดูก่อนว่าเอ้ยตัวนี้ผ่านไหมตัวนั้นผ่านไหมลองเล่นดูก่อนนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการ AFK เจ้าด่านมดนะครับอ่าถ้าแบบไม่มีโมนาดของป่าแล้วชนะเนี่ยถามว่ามันชนะไหมลองเล่นแล้วว่ามันชนะนะครับลองเล่นมาจริงๆนะสำหรับ ไอ ดี Noob to Pro ที่เราทำเป็นตอนแรกที่แบบไม่ใช่ No Trade อะแต่ถ้าแบบ No Trade ไม่รอดนะครับอ่าอย่างที่บอกไปว่ามันชนะจริงๆนะแต่ว่ามันไม่ชนะแบบเท่าแบบเรามีโมนานั่นเองนะเออป่ามีโมนาก็จะชัวร์กว่านะครับต่อให้เราโดน debuff ที่มันเป็นมอนวิ่งเร็วมอนดอนเนี่ยไอ้เจ้าป่าเนี่ยก็จะแรงดีนั่นเองนะ โอเคก็ประมาณนี้กันนะครับ ส่วนป่าเนี่ยถ้าใครอยากเล่นให้มันดีกว่านี้นะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งอัพตันจนถึง wave ประมาณสักยี่สิบหกนะครับยี่สิบห้ายี่สิบหกนะ พอถึง wave ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยให้เรากดอัพตันสองเอ่อเป็นถึงสองขั้นนี้นะครับแล้วก็กด skill ultimate อันนี้ได้เลย มันจะทำให้เจ้ามอนพวกมอนไม่ใช่เจ้ามอนสิพวกมอนที่อยู่ในระยะเนี่ยโดน burn แล้วก็ช่วยช่วยกันตัดเลือดมอนได้ดีกว่า แล้วก็ป่าเนี่ยจะตีฮิตละล้านเลยนะครับโอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการเล่น AFK ด่านมดนั่นเองสำหรับนี้นะขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามไว้ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ